ต่อจากนี้ไปขอให้นั่งใน อิริยาบถที่ เรานั่งนิ่งได้ นั่งในลักษณะที่สมดุล ที่เราไม่ต้องรำคาญ กับร่างกาย อิริยาบถที่ perfect สมบูรณ์แบบไม่มีเวทนารบกวนเลยก็คงไม่มี หรือมีได้ยาก แต่ถ้าจิตใจเราไม่ไปยุ่ง เกี่ยว จิตใจไม่ไปเกาะ กับร่างกาย มันก็มีเหมือนกับไม่มี ถือว่าร่างกายนี่มันเป็น เป็นเพื่อนไม่มีร่างกายที่เราก็ปฏิบัติไม่ได้เหมือนกัน ทีนี้ร่างกายเป็นส่วนที่เป็นอุปสรรค ก็ได้ไม่เป็นอุปสรรคก็ได้ อยู่ที่สติปัญญาอยู่ที่ความตั้งอกตั้งใจ ของเรา นั่นสิ่งท้าทาย ในเชิงร่างกายก็คือนั่งอย่างไร จึงจะเอื้อต่องาน งานคือการ ฝึกให้ ตื่นรู้ อย่างต่อเนื่อง อยู่ในปัจจุบัน โดยไม่ปล่อยให้จิตใจไปยินดี ในความจำหรือยินดีในความคิด อดีตทั้งหลาย ก็สักแต่ว่าความจำนั่นเอง อนาคตทั้งหลายก็สักแต่ว่าความคิดนั่นเอง แล้วจะห้าม ไม่ให้ความจำเกิดขึ้นห้ามไม่ให้มีความคิดเกิดขึ้นห้ามไม่อยู่ ถ้าจะพยายามห้ามจะเครียด แต่สิ่งที่เราห้ามได้สำรวมได้ก็คือความ ยินดียินร้าย นั้นความจำก็สักแต่ว่าความจำ ความคิดก็สักแต่ว่าความคิดเหมือนเสียงนก เหมือนสิ่งนอกกายมากระทบ สักแต่ว่ารับรู้รับทราบไม่สนใจไม่ใส่ใจ ไม่เพลินกับมัน ไม่ปฏิเสธมัน มันก็ค่อยๆหายไปของมันเอง แต่นอกจากการไม่ยินดี ไม่ยินร้าย ในความจำและความคิด อาการของกายอาการนอกกายแล้ว เรายังต้องมีฉันทะ ความพอใจในการกระทำ มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบความเข้าใจ ว่ากำลังนั่งอยู่เพื่ออะไร แล้วเรา นั่งหวังว่าความสงบมันจะเกิดเองมันจะลอยเข้ามามันก็ เป็นไปไม่ได้ สมาธิเป็นผลงาน ตัวงาน คือความเพียรอย่างพอดีพองามอยู่ในปัจจุบัน เพียรก็เพียรให้ตื่น ตื่นรู้ ถ้าจิตใจเรามีกำลังมาก ก็ มีแนวโน้มจะฟุ้งซ่าน ถ้าจิตใจกำลังน้อย ก็มีโอกาสจะง่วง นั้นผู้ปฏิบัติต้อง ฉลาดในการป้องกัน ฉลาดใน การน้อมจิตไปในทางที่ จิตใจจะง่วงได้ น้อยที่สุดและฟุ้งซ่านได้น้อยที่สุด นี่ในเบื้องต้น ของการ ภาวนา เราจึงจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อม และเรื่องสภาพและอิริยาบถของกาย ให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ฝึกสติ เพื่อ ให้เราตื่นรู้อย่างผ่อนคลายในปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง จิตใจที่ตื่นรู้ อย่างผ่อนคลายอย่างพอดีในปัจจุบัน จะเป็นจิตที่พร้อมที่จะ ร่วมเป็นสมาธิ ในลักษณะที่ พร้อมจะเป็นฐานของปัญญา ถ้าจิตใจเราขาด ตัวตื่นรู้ เราอาจจะสงบเหมือนกัน แต่จะสงบแบบโมหะ ขาด ตัวรู้ ขาดพุทธภาวะ แต่จิตใจเรา สงบ แบบขาดพุทธภาวะภายในนั้น มันจะเป็นทางตัน ไม่ได้นำไปสู่ปัญญา นั้นเราก็กำหนด ลมหายใจ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกาย เป็นส่วนหนึ่งของกายที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน เป็นของธรรมชาติ ที่มีอยู่แล้ว นั้นเราจะ หลับตา แต่ตาไหนนี่เรา ลืมไว้ ตื่นไว้อยู่กับ ธรรมชาติของลมหายใจ ถ้าจิตใจเรายังรู้สึกกระวนกระวายหรือว่ายังไม่มีความ ยินดีในการภาวนา หรือเครียด เป็นต้น ยังไม่พึง กำหนดลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่ง ในกาย มันจะไม่เกิดผล จิตใจยังไม่มีคุณสมบัติ พอที่จะเจริญอานาปานสติ ในระดับนั้น เบื้องต้นต้องการให้อยู่กับลมหายใจแบบสบายๆมีความสุข กับการอยู่กับลมหายใจ มากกว่า ที่จะ มีความสุขกับอารมณ์อื่น นั้นนั่งยังไงมันจึงจะหายใจเข้าหายใจออกอย่างพอใจ อย่างสบายใจ อย่างเช่น การ ทำความรู้สึกกับลมหายใจในสุขทุกส่วนของกาย ตั้งแต่ศีรษะล่อมไปถึงเท้า ได้รับรู้ว่าไม่ใช่ตัวเราเป็นผู้หายใจ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกตามธรรมชาติของมันอยู่แล้ว รู้สึกลมหายใจในศีรษะรู้สึกลมหายใจในแขนในมือ ในลำตัวใน ในขา พร้อมๆกันหายใจเข้าหายใจออก ร่างกายเราเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไม่ต่างกับต้นไม้หรือ เมฆฟ้าเป็นธรรมชาติธรรมชาติหนึ่ง ก็ปล่อยให้กายเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้อง เข้าไปจับจ้องว่าเราเป็นเจ้าของมัน นั้นเราก็อยู่กับลมหายใจโดยเน้นการทำความรู้สึกพอใจ กับการตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่านไม่ง่วง หายใจเข้าสบายหนอ หายใจออกสบายหนอ ไม่มีอะไร ที่เราต้องแสวงหาไม่มีอะไรที่เราต้อง ไล่ออกจากปัจจุบัน ปัจจุบัน มันก็ดีอยู่แล้วมันก็แค่นั้น มันก็เป็นอย่างนี้ สนใจศึกษาธรรมชาติของตนอยู่ในปัจจุบัน สนใจรู้ว่า นี่คืออะไร ถ้าจิตใจเรา ปกติพอสมควร คือไม่หลงอยู่กับอดีตกับอนาคต มีความพอใจ มีความสบายใจ กับการนั่งภาวนาอยู่ตรงนี้แล้ว เพื่อความ ละเอียดอ่อนเพื่อความประณีต ของ งาน เราจึงเลือก จุดใดจุดหนึ่งในกาย เป็นที่ทำความ รู้สึกที่ทำความ สนิทสนม กับธรรมชาติของลมหายใจต่อไป จุดนั่งจะอยู่ตรงไหนแล้วแต่เราชอบแล้วแต่เรา ถนัด จะอยู่ในรูจมูกจะอยู่ปลายจมูกจะอยู่ริมฝีปากจะอยู่ที่คออยู่ตรงไหน ไม่เป็นไร แต่เลือกจุดใดจุดหนึ่งแล้ว ให้ทำงานตรงจุดนั้น คือตั้งสติตื่นรู้อย่างผ่อนคลาย ตรงจุดนั้น ผ่อนคลายอย่างตื่นรู้ตรงจุดนั้น ทีนี้การที่จิตใจเราจะอยู่ ตรงจุดนั้นได้ มันก็ขึ้นอยู่กับ ความ ศรัทธาของเราด้วยประสบการณ์ในอดีตด้วย แต่พยายามดูในปัจจุบัน ว่า อยู่อย่างไร จิตใจจึงจะยอม มองยังไงน้อมจิตยังไงจิตใจ เราจึงจะเดินรู้อย่างผ่อนคลายได้ ซึ่งเราอาจจะได้ใช้คำบริกรรมก็ได้ หรือนับลมหายใจก็ได้ หรือว่าเฝ้าสังเกตลักษณะอาการของลมหายใจเข้าลมหายใจออก เช่นว่ายาวหรือสั้น อุ่นหรือเย็น หยาบละเอียดเป็นต้น ต้องหาข้อวัดปฏิบัติที่เหมาะกับตัวเอง เพื่อให้จิตใจ ตื่นรู้อย่างผ่อนคลาย ผ่อนคลายอย่างตื่นรู้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก